ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็น GOAT นะ GOAT ก็คือ Great of all time เป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จตลอดกาลไมเคิลจอร์แดนเนี่ยในวัยเด็กอยู่ในครอบครัวที่ก็ไม่ได้มีฐานะดีนะพ่อเนี่ยต้องทำงานหลายอย่างมากเพื่อที่จะส่งเสียเขาเรียนตัวเขาเองเนี่ยมีพรสวรรค์นะเล่นฟุตบอลเบสบอลแล้วก็บาสเกตบอลจุดพลิกที่ทำให้เขามาเป็นดาวรุ่งบาสเกตบอลก็คือว่าตอนอยู่ high school ไมเคิลจอร์แดนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรโค้ชบอกว่าตัวแค่นี้สูงแค่นี้มาเล่นบาสไม่ได้หรอกเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยนักบาสคือต้องสูงมากเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าสองร้อยก็มีนะโดนคัดออกจากทีมบาสเกตบอลและตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ push limit มากเลยนะคือเขาใช้แรงผลักดันจากการดูถูกเขาโดนดูถูกว่าเขาไม่สามารถจะเป็นนักบาสได้หรอกเป็นแค่เด็กเก็บบอลนะไมเคิลจอร์แดนไปบอกพ่อชื่อว่าเจมส์จอร์แดนเนี่ยไมเคิลจอร์แดนรักพ่อมากนะพ่อเขาเป็นคนที่กระตุ้นบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำได้ดิแล้วเขาก็ซ้อมหนักทุกวันจนได้ติดเป็นตัวโรงเรียนเนาะเล่นดีขนาดที่มีมหาลัยต่างๆมาเสนอทุนเนาะแล้วเขาก็ไปเล่นนอร์ทแคโรไลนานะหลังจากเล่นนอร์ทแคโรไลนาเป็นดาวรุ่งมากแล้วก็ไปเล่นชิคาโกบูลเนาะแล้วก็เป็นนักบาสเกตบอลคนเดียวนะที่ได้ วี พี เอ มันจะเป็นตำแหน่งที่ได้แหวนของนักเล่นบาสที่เก่งที่สุดปกติเขานักเล่นบาสที่เก่งที่สุดเนี่ยเขาจะมีกันแค่วงหรือสองวงใช่ไหมแต่ไมเคิลจอร์แดนมีจนใส่นิ้วไม่พอช่วงนี้เขา peak ที่สุดในชีวิตเนี่ยหลังจากเจ็ดปีที่อยู่กับชิคาโกบูลทีมเล็กๆที่ไม่มีชื่อเสียงเลยนะจนเขานำทีมไปเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ สามสมัยติดกันนะแล้ววันหนึ่งพ่อเขาเสียเขาหมด passion เขาบอกว่าเขาไม่มี passion ที่จะเล่นบาสเกตบอลละก็ขอลาออก retire ตัวเองไปเล่นเบสบอลไปเล่นเบสบอลอยู่ปีกว่าๆแล้ววันนึงก็กลับมาเล่นบาสเกตบอลอีกเขาเคยเป็นดาวรุ่งที่แบบคนจำได้มากแต่แมตช์แรกที่มาเล่นแล้วเสื้อเบอร์ยี่สิบสามของเขาอะมันโดนถอดไปแล้วเนาะเขาต้องใส่เสื้อเบอร์สี่สิบห้าวันหนึ่งมีน้องเล็กทีมหนึ่งที่มาแข่งเนี่ยแล้ววันนั้นที่เขาเล่นชิคาโกบูลเนี่ยแพ้เนาะบอกว่าเฮ้ยจอร์แดน you ไม่ top form เหมือนตอนที่เล่นใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบสามเลยเนี่ย you ใส่สี่สิบห้านะอันนี้มันกำลังบอกว่าความสำเร็จที่เคยเป็นของเขาอะเวลาที่เขาไม่ได้ฝึกซ้อมไม่ได้ฝึกฝนอะกลับมาเล่นเขาก็ไม่ top form นะจอร์แดนใช้เวลาอีกเกือบปีกว่าจะกลับ top form อีกรอบเพราะฉะนั้นความสำเร็จที่ผ่านมามันไม่ได้การันตีว่าคุณจะสำเร็จต่อไปอย่างนี้อย่างในอนาคตถ้าวันนี้คุณไม่ลงมือทำ